เรื่องราวที่น่าตกใจ ฟูอาดี้ พิศสุวรรณอดีตที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศของพรรคก้าวไกลได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งอาจทำให้คุณต้องฉุกคิด ฟูอาดี้ได้เล่าถึงบทสนทนากับเพื่อนนักวิชาการชาวกัมพูชาที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลของตนเอง ซึ่งเพื่อนคนนี้ได้เปิดเผยมุมมองที่น่าสนใจว่ารัฐบาลกัมพูชา ลึกๆแล้ว อยากให้ไทยเก็บเชลยศึกไว้ นานๆยิ่งดี ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพื่อนนักวิชาการท่านนี้มองว่าการที่ไทยยังคงกักตัวเชลยศึกไว้สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีความชอบธรรมของประเทศไทย บนเวทีนานาชาติได้ และดูเหมือนว่ามันถูกนำมาใช้อยู่บ่อยครั้งจริงๆ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความชอบธรรมให้กับผู้นำกัมพูชาภายในประเทศอีกด้วย ประเด็นที่น่าสนใจคือเพื่อนนักวิชาการท่านนี้กลับมองว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพของเชลยศึกเท่าที่ควร และยังเชื่ออีกว่า หากเชลยศึกอยู่ในความดูแลของไทย อาจจะได้รับการดูแลที่ดีกว่าด้วยซ้ำ แต่แล้ว หากพิจารณาถึงผลดีและผลเสียของการที่ไทยยังคงกักตัวเชลยศึกไว้เพื่อนนักวิชาการท่านนี้กลับมองว่าไม่คุ้มสำหรับประเทศไทยเลย ฟูอาดี้ยังได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าฝ่ายไทยเองก็อาจติดอยู่กับเรื่องของผลประโยชน์ของรัฐ หรือการเมืองภายในประเทศทำให้ยังไม่ยอมปล่อยตัวเชลยศึกทั้งๆที่หากมองในภาพรวมของผลประโยชน์แห่งชาติ และในระดับนานาชาติแล้วข้อเสียของการกักตัวเชลยศึกไว้นานน่าจะมากกว่าข้อดีด้วยซ้ำ แล้วคุณล่ะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายมีเหตุผลอะไรซ่อนอยู่บ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย